สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
เป็นหลวงพ่อเต๋นะครับ หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ สำหรับหลวงพ่อเต๋นะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังอีกรูปหนึ่งนะครับ ของจังหวัดนครปฐมนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมนะครับ เป็นพระที่มีวิชาอาคมขลังอีกรูปหนึ่งนะครับ หลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับ จังหวัดนครปฐมมาแนะนำกันวันนี้ วันนี้ก็เป็นแหวนของท่านนะครับ เนื้ออัลปาก้าของท่านนะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ด้านข้างของตัวแหวนนะครับ จุดสังเกตนะครับ เราก็ต้องดูทั่วๆไปก่อนนะครับ ว่าเป็น หลวงพ่อเต๋นะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ ใต้โล่ของท่านนะครับ หัวแหวนนะครับ ด้านข้างแหวนนะครับ หน้าตาของท่านจะตากลมนะครับ แหวนของท่านนะครับ คำว่า ทองเต๋นะครับ จุดสังเกตด้านหน้ามีสามจุดนะครับผม คำว่าหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนะครับ คำว่าหลวงพ่อ ท้ายออ่างจะมีเส้นเส้นเกินนะครับ หลังออ่างนะครับคำว่าหลวงพ่อนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ และจุดที่สองนะครับ เห็นไหมครับคำว่าหลวงพ่อนะครับ หลังออ่างจะมีเส้นเกินออกมานะครับ ติดออ่างนะครับนี่ครับ มองแป๊บๆนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ หลังคำว่าหลวงพ่อออ่างนะครับ มีเส้นเกินนะครับผม เห็นไหมครับ ครับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เห็นแล้วตัวที่สองนะครับ จุดที่สองให้ดูนะครับคำว่าทองเต๋นะครับ เต๋คำว่า นะครับ ตะแคงดูด้านข้างโล่นะครับ จะมีเส้นเกินนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับคำว่าทองเต๋นะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างโล่จะมีเส้นเกินเส้นหนึ่งนะครับ คำว่าเต๋นะครับ ข้างบนนะครับ ข้างๆตัวโล่หลวงพ่อนะครับ ตาหลวงพ่อจะกลมนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นะครับเนี่ย ใต้ใต้ใต้รูปหลวงพ่อนะครับ จะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับนะฮะคำว่าเต๋เห็นไหมครับ มีเส้นเกินเส้นหนึ่งนะครับ จุดที่สองในการดูนะครับ และจุดที่สามนะครับ ดูที่หน้าอก ด้านด้านขวาของท่านนะครับ ใต้ใต้หน้าอกนะครับ ก็จะมีเส้นเกินนะครับ ด้านหน้าก็ดูสามจุดนะครับ จุดสังเกตดูนะครับ หน้าตาท่านจะชัดเจนนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับ ใต้อกนะครับ เนี่ยมีเส้นเกินออกมานะครับ ใต้ข้างข้างโล่นะครับ ก็ด้านหน้าก็ดูสามจุดนะครับ ใต้อกขวาของท่านมีเส้นเกินและต่อคำว่าเต๋นะครับก็มีเนื้อเกินเส้นเกินนะครับ แล้วหลังออ่างคำว่าหลวงพ่อนะครับมีเส้นเกินตรง หลังออ่างนะครับนะครับด้านหน้าของท่านนะครับหน้าตาท่านจะกลมนะครับ ตากลมนะครับผมหลวงพ่อเต๋สวยงามนะครับ แหวนโล่ของท่านนะครับเนื้ออันปาก้านะครับ เห็นไหมครับหน้าตากลมนะครับ สังเกตดีๆนะครับผมมาชี้แนะมาแนะนำไว้ศึกษากันนะครับแหวนหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับ เป็นพระอาจารย์หลวงปู่แย้มอีกทีหนึ่งนะครับผมท่านก็เป็นพระดีพระดังอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นวัตถุมงคลอีกท่านอีกชิ้นหนึ่งของท่านนะครับที่มีการจัดสร้างที่ดีนะครับปลุกเสกอธิษฐานจิตดีนะครับ หลวงพ่อเต๋ท่านก็เก่งอยู่แล้วนะครับนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ ผ่านพิธีเป็นของจริงของแท้มาแนะนำกันครับมาชี้แนะกันนะครับผม ไว้ดูไว้ศึกษาเพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับ ด้าน ข้างใต้นะครับท้องแหวนนะครับเป็นรูปโล่เห็นเส้นไหมครับ เนื้อโล่มีเส้นแตกเส้นหนึ่งนะครับ ท้องแหวนนะครับจุดสังเกตนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ท้องแหวนนะครับมีเส้นเกินตรงเหนือโล่นะครับด้านขวามือเมื่อเรามองเข้าไปนะครับเมื่อกี้เนี่ยครับ นะครับ เมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธานะครับมีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์มีปาฏิหาริย์นะครับ เมื่อนำมาบูชาแล้วเกิดความเป็นสิริมงคลครับผม นะครับ นี่เห็นไหมครับเหนือโล่นะครับด้านขวามือเรานะครับที่มองเข้าไปนะครับมีเส้นเกินครับ เหนือโล่ขึ้นไปนะครับ จุดอีกจุดหนึ่งนะครับในการดูนะครับผม ความเชื่อความศรัทธานะครับของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ต่างจิตต่างใจ เราไม่ว่ากันนะครับเอาที่สบายใจครับผม นะครับก็มาแนะนำมาชี้แนะกันนะครับ แหวนโล่เนื้ออัปปาก้าหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับ เป็นของดีอีกชิ้นหนึ่งของวัตถุมงคลของท่านนะครับ มาให้ชมนะครับไว้ศึกษากันชี้แนะกันนะครับ ก็จุดตำหนิดูง่ายๆนะครับก็มีสี่จุดด้านหน้าสามจุดนะครับ นะครับข้างล่างนี่นะครับใต้แหวนโล่ก็มีเส้นเกินเส้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับอยู่ขวามือนะฮะมุมมุมข้างบนครับขีดขึ้นมาเส้นหนึ่งแต่มันจะแตกออกเป็นสองสองแฉกนะครับเมื่อเรากล้องส่องดูนะครับนี่ครับ เหนือโล่นะครับขวามือเรานะครับมองเข้าไปมีเส้นแตกเส้นหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเมื่อเราเข้ากล้องดูจะมีสองแฉกนะครับผม นะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการแนะนำชี้ดูนะครับ แหวนหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกัน ทาง Facebook Page ร้านสุขเกษมนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับสวยงามนะครับหน้าตาท่านจะกลมนะครับแหวนหลวงพ่อเต๋นะครับ ด้านหน้าก็มีสามจุดในการดูนะครับหลวงพ่อนะครับคำว่าพ่อนะออ่างมีเส้นขีดนะครับ นี่ครับ ติดออ่างมีเส้นขีดมานิดนึงนะครับ แล้วก็คำว่า ทองเต๋นะครับด้านข้างนะครับโล่นะจะมีเส้นฉีดลงมาครับผม นะครับ แล้วก็ใต้อก ใต้อกด้านขวาท่านนะครับ ข้างโล่ก็จะมีเส้นขีดออกมานะครับ ด้านหน้านะครับ สังเกตดูนิดนึงครับมีสามแบบสามจุดนะครับที่ที่ดูนะครับ สวยงามครับหลวงพ่อเต๋นะครับ พระดีพระปฏิบัติดีอีกรูปหนึ่งนะครับที่กราบไหว้ได้สบายใจนะครับสนิทใจนะครับผม หลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับ เป็นพระอาจารย์หลวงปู่แย้มอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับเห็นไหมครับใต้โล่นะ ด้านขวาไหลหน้าอกขวาท่านนะครับ ก็จะมีเส้นเกินออกมานะครับในการดูนะครับผมตะแคงดูนิดนึงนะครับ เป็นของดีของดังนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับเป็นบุญวาสนานะครับที่ได้เผยแผ่บารมีคุณครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับ พระดีๆอีกรูปหนึ่งนะครับ พระดีพระดังนะครับผม ถ่ายรายการสำหรับวันนี้นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้มีความสุขสวัสดีครับ